ั้ที่สามครับบัดนี้วันที่หกเป็นวันที่สามของข้าพระเจ้าในจกกักรพัิสิงชมพูขอถวายเสียงสวดสาธยายาพระประสูติพระปริตและมน ต่างๆถวายเป็นพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกถึงระลึกได้มีสติมีสมาธิจุดจอ่อแน่ขลาพรจัญชนะในบทสวสดอย่างต่อเนอื่องด้วยเทิน <c oughs> บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตะครา พันชันตุเทวตาสัมพัมมังมุนิราชัยสะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกามจารูปเปคิริสิคาลตานยจันตาริค ดิมาเนีชีเตรัาเทจะคาเมตาลุวะนาคะหาเนเคหาวัตุมิหิเคเตกุมมาจายันตุเทวา ชาละทาละวิสาละสเมยะักข,ะขันทะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจานังสาธาโวมีสุนันตุ ธรรมะสวนากาโลอาญมพระธันตาธรรมะสวัสกาโลอาญมทันตาธรรมะสวะกาโลอาญมพระทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิพูชายามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชายามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอิปูชายามะสามบทกาพะรัน,นตนไตยอรหังสัมมาสัมพุโทโธพระเขาว่าพุทธังพระคขาวันตังอภิวาเทมีสวาคาตพระเขาวันตาธโมธรรมังนามาซามี สุปฏิปันโนพระควตโตซาวะกสังโคสร้างรางังนมามีบทสวดน้ำมัสก,การสิทธิคาถาบทที่สี่นะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสตตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสขคมปาฐะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสมังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสระนังคัจฉามิ ตติยามปี medidas, สังฆังสระนังขจฉามิตาติยามปีพุทธังสระนังขจฉามิตาติยามปีทำมังสระนังขจฉามิตาติยามปีสังฆังสระนังขจฉามิ